คือเรือทั้งลำเป็นของเราครับผม ตอนนี้เราเป็นกัปตันเรือแล้วนะ <laughs> ก็เห็นบรรยากาศฝนตกมั่งแล้วกัน เห็นแบบสวยๆไปเยอะแล้ว สุดยอดอ่ะ
วิว
ที่นี่เขาจะถูกเรียกว่า Turkish Maldives นะครับผม เป็นจุดที่เขาบอกว่ามี spring water หรือว่าน้ำแร่ธรรมชาติอยู่บนเกาะนี้ด้วยนะน้ำใสมาก พ่อแกเท่มากเลยลีลาในการทำของอาหารของเขานะ จากความเดิมตอนที่แล้วที่พวกเราได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศตุรกี เริ่มต้นกันที่เมืองอิสตันบูล แล้วก็ขับรถเดินทางต่อมากันที่คัปปาโดเกีย ตามด้วย antalya แล้วก็ล่องไปตามเส้นทาง Turkish Riviera จนได้มาพบกับสถานที่ท่องเที่ยวแสนสวยที่พวกเราอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชม ตุรกี Diaries Episode เก้า Turkish Maldives
Yeah, you played a part in shaping who I used to be, but I'm not the girl you see anymore.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผม Tony KokkuSan ในรายการ The Outdoor Diaries เรื่องราวของการเดินทางที่จะพาเพื่อนออกไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ เพื่อที่จะสร้างบันทึกความทรงจำดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ Let's go. Good. อืมโอ้สมินไตโย Good morning ครับเพื่อนๆสำหรับเช้านี้นะ เราก็จะพาเพื่อนไปออกทริป boat trip กันนะผมจะไปทัวร์ Turkish Maldives Island กันนะ Good เลย <laughs> Ready right and แล้วก็ตอนนี้นะผมคือเราจะบอกว่าเรา get private tour นะ <laughs> คือจริงๆเรามาแบบ join group นะครับผม แต่ไม่มีใครมาอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีฝนเล็กน้อย very good อ่า really โอเค อ่า just โอเค คือเขามาแนะนำให้เราไปดูข้างบนนะครับอ่า Thank you. Wow. Let's go.
Really, it's so private. What the heck?
<laughs> ครับผมคืออย่างที่บอกนะ พอผมเริ่มถ่าย โอ้ they even have upstairs there.
It's like a bigger than a private yacht and <laughs>
<laughs> ครับผมฮานะบอกว่า
すごい。
คือผมเคยพาฮานะไป private yacht นะ แล้วเรือลำนี้มันใหญ่กว่ายอชต์จริงนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูวิวเต็มๆเลย คือเรือทั้งลำเป็นของเราครับผม ตอนนี้เราเป็นกัปตันเรือแล้วนะ
すごい。
คือเรือลำเบ้อเร่อเลยครับผม เราเขาให้เราหมดเลยบอกเราอยากทำอะไรก็ทำเถอะ มีอยู่สองคน <laughs> right so sorry us alone คือเนี่ยครับผมก็เดี๋ยวรอเวลานิดนึงนะเพื่อที่จะได้ออกเรืออ๋อเนี่ยครับผมที่หลายคนเขา cancel เพราะว่าเหมือนเขาแจ้งแล้วแหละว่าวันนี้อาจจะมีฝนเล็กน้อยนะผมในช่วงบ่ายนะ ก็แต่เขาก็จะพยายามหาวิธีหลบฝนให้แต่เขาก็ไม่ไม่ confirm คือที่เนี่ยครับผม เขาเรียกอะไรเขา treat นักท่องเที่ยวค่อนข้างดีแล้วก็ take care นักท่องเที่ยวมากๆเลย ก็คือหมายความว่า คือก่อนที่จะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวใช่ไหมครับเขาจะแนะนำเป็นอย่างดีนะว่าเฮ้ยทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้าง แล้วก็สภาพอากาศเป็นไง โดยรวมๆเป็นไงอะไรแบบนี้ครับผมคือเขาไม่อยากให้เราไปแล้วผิดหวังนะครับผมก็คือเรียกว่าเขาอยากให้เราออกไปแล้วเนี่ยคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายเวลาเราออก boat trip กันนะ ก็ ดีครับผม ผมว่าเขาแฟร์ดีนะ คือจะบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมเมื่อวานที่เราพยายามจะออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเออมันอาจจะมีลมแรงอ่ะเขาบอกว่าอาจจะเล่นน้ำลำบากนิดนึงเพราะว่าลมมันแรงอะไรแบบนี้คือเขาแจ้งเราหมดทุกอย่างเลยครับผมแต่เรามีเวลาแค่สองวันนะเมื่อวานมาไม่ได้ก็เลยทำให้เราไป แคส ไป หาดไปอะไรแทนผมจริงๆคือเรา plan ที่จะไปวันนี้นะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรได้ไปวันนี้แทนก็เขาบอกว่าวันนี้ลมไม่แรง แต่ว่าอาจจะมีฝนในตอนบ่ายก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมแต่ว่าตอนนี้คือฮาน่ากำลัง enjoy กับ private boat <laughs> คือเรือลำใหญ่มากโคตรใหญ่เลยจริงๆเขาน่าจะจุได้สัก
Too big.
แปดสิบคนเลยนะ ถ้าเกิดเต็มเต็มลำนะแต่เป็นของเราคนเดียวก็เดี๋ยวไปรอดูกัน ครับผมตอนนี้พวกเราก็มาถึง stop จุดแรกแล้วนะโดนหลอกนะผมตอนแรกนึกว่าจะได้มาแค่เป็นแบบ private แค่พวกเรานะจริงๆคือมีนักท่องเที่ยวตุรกีมาแจมด้วยประมาณสักสิบห้าคนแต่ก็ไม่ได้เยอะมากก็ยังโล่งๆอยู่ดีนะ คือแต่ว่าน้อยเนาะคือนักท่องเที่ยวบนเรือทั้งหมดเนี่ยเป็นคนตุรกีหมดเลยนะผมเขาเลยพูดภาษาตุรกีแล้วเลย ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผมแต่รู้ว่ามันอยู่ใน on boat trip แล้วกันคือ เขาแทบไม่อธิบายอะไรเป็นภาษาอังกฤษกันเราอีกเลยนะคือพอได้นักท่องเที่ยวตุรกีมาเขาก็คุยกับตุรกีก็โอเคไม่เป็นไรครับสวยดีนะผมจุดนี้คือน้ำใสมาก โอ้ย ครับผมตอนนี้พวกเราก็กำลังจะขึ้นเกาะแล้วนะ ว้าวว้าวว้าวดูน้ำดิอ้าวเย็น
Yeah, yeah.
โคตรเย็นนะผมน้ำเย็นนะแต่ว่า สวยโคตรใสโคตร really beautiful พี่โก้ย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวปรับให้ดูอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ดูดิครับผม น้ำใสมาก เน่เน่ Turkish Riviera ดูความใสของน้ำนะเพื่อนๆ คืออยากให้ดูนะว่ามันใสมากเลย คือน้ำนี่คือแบบ ใสโคตรโคตรใสไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เดี๋ยวขอขยายเฟรมนิดนึง โอเค นี่ครับผมคือน้ำเขาใสมาก โอ้น้ำเย็นนะผมสวยใส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สุดยอดอ่ะ คือ ที่นี่เขาจะถูกเรียกว่า Turkish Maldives นะครับผมก็คือจะเป็นเหมือนกับสีเหมือนกับเกาะ maldives เลย ซึ่งมันสวยมากๆผมสุดยอดเลย บรรยากาศโดยรอบนะ สุดยอด
You rolled in, smoking out my summer night, got my mind spinning like some Chevy tires. Tiny waist, lips were laced with cherry wine. I bet you're trouble with that flirty little southern smile. Girl, you said you got a Tennessee wild side. Stick of dynamite blowing my mind by. The way you glow under the bar lights late night, body blazing in a tank top, damn right the flame spread crazy, hit me red hot, baby, burn up last call. Throwing round your fireball. Just came to chill, but you melt me with the way you move. You shake it crazy, touch me, tease me, got me high on you. That tiny hip tattoo's got me losing all control. Seen you can rock it, let me show you where the night can roll. I'm kinda begging, all I need's just one taste. What looked like heaven hit me harder than hell's gates. The way you glow under the bar lights late night, body blazing in a tank top, damn right the flame spread crazy, hit me red hot, baby, burn the last call. Throwing round your fireball. I was buying up our last pour, you slid out the back door. I watched your taillights fade. I bet you do this every weekend. Steal a heart and break it. I never caught your name. I won't regret the way, the way you glow under the bar lights late night, body blazing in a tank top, damn right the flame spread crazy, hit me red Babe, you burned up last call. Throwing round your fireball. Throwing round your fireball. The way you glow under them, throwing round your fireball.
ครับผม lunch time นะครับเขาก็จะเอาให้เรานั่งทานบนเรือนะ ในบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลย <laughs> ฟันไหม Good <laughs> ครับผมก็เดี๋ยว <laughs> อ่า you can I think they have this there โอเค ครับผมก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ いただきますนี่นี่
すごい。
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่สองนะครับผมเป็นจุดที่เขาบอกว่ามี spring water หรือว่าน้ำแร่ธรรมชาติอยู่บนเกาะนี้ด้วยนะ เกาะนี้คือ Sudan Island หรือว่า Turkish Maldives นะครับผมกัปตันของเราปีนไปเช็คข้างบนให้แล้วไปเปิดน้ำให้ไม่ใช่ครับหยอกเล่นนะ แต่คือเขาบอกว่ามันเป็นเกาะที่เป็นมี spring water จริงๆครับผม แล้วก็ด้านหลังนี่คือสวยงามมากน่าโดดน้ำมากเลยเนาะอันนี้ต่อแถวรอขึ้นไปนะครับผม I think can you or you want me to go first?
Al Kadir. Bak bütün turistler ikna oldu, geliyor su içmeye. Bol bol iç.
But
Bol bol.
they crowded, I cannot reach there.
เออ อือฮะต้องปีนผาขึ้นมานะครับผม
Oo, yarası Kadir. Kadir biraz daha iç Kadir. Bir yudum da benim için iç.
ชึบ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 เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปรอบๆด้วยนะ พอดีทางมันเป็นโขดหินอย่างนี้นะผมปีนขึ้นมาทางนะนะ
I go like one by one, otherwise it's harder to
เนี่ย This way.
Be careful.
ให้ครับครับผมนี่นะบ่อน้ำธรรมชาตินะผมก็จะลองชิมดูหน่อยแล้วกันอืมน้ำจืดนะ อร่อยเลยอืม Yes, it's cold. <laughs> Very good.
Yeah. You drink.
เออ It's a good drink.
いただきます。
いただきます
うん。
Good. อืม Seem like natural นะ
うん。
อืมไปเดี๋ยวหาวิธีหลบเขาก่อนนะว่าจะได้ไปดื่มน้ำกันบ้าง <laughs> Ready.
I wanna just my
I know. ก็
so
ว้าว Good. เซเว่นไตโยน้ำเย็นนะครับผม ไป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 มานะไปแล้ว ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับอ่า Turkish Maldives เฮ้ย <laughs> สวยงามนะครับผม
Island.
เออสุดาสุดารันนี่ฮะ สุดารัน
Sekarang
สุดา
Surat Island.
สุดา
Surat Suluada.
สุดาไดแลนด์เรียกชื่อเขาไม่เคยถูกสักทีก็ไม่เป็นไรครับผมก็จบแล้วนะก็คือสวยดีสนุกดีครับผมคือ เป็นอะไรที่สนุกนะถ้ามาที่ตุรกีแล้วก็มาทางฝั่ง antalya นะครับผมแวะมาทาง Turkish Riviera นะผมก็แนะนำให้มาพักแถวๆนี้แล้วก็สักสองคืนนะต้องสองคืนแหละเพราะว่าคืนหนึ่งไม่น่าทันนะผมต้องออกเลยแต่เช้าเนาะแล้วก็ ตอนเย็นก็กลับมาคือมันเริ่มเย็นมากแล้วคือถ้าเกิดจะพักคืนเดียวก็ต้องหาที่พักต่อที่มันใกล้ๆผมจะพักไกลไปต่อไม่ทันแน่ก็สนุกดีครับผมเป็นสถานที่หนึ่งนะที่พวกเราแนะนำสำหรับที่ Turkish Riviera ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจนะผมเจอฝนตกนะ <laughs> คือฟ้าก็ยังใสๆอยู่แต่ว่าฝนตกลงมาก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะผมก็ ไม่เป็นไรนะ ก็เห็นบรรยากาศฝนตกมั่งแล้วกันเห็นแบบสวยๆไปเยอะละเจอฝนซะหน่อยแล้วกันนะ <laughs> อิเชีย ครับผมแล้วนี่ก็จะเป็นที่พักของพวกเราในคืนนี้นะ จะเป็นบังกะโลหลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมที่เมืองเดมเล่ <laughs> ครับผมก็แค่เพราะว่าพวกเราเนี่ยคือจะมาพักที่นี่แค่คืนเดียวนะแล้วเดี๋ยวก็จะย้ายไปต่อห้องลงนิดนึงนะพอดีฮะนะ กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> ก็จะเป็นเนี่ยครับผมเป็นที่พักแบบเล็กๆนะเป็นบังกะโลที่สามารถชมวิวได้ด้วยนะ คือที่พวกเราเลือกพักที่ที่นี่เนี่ยเพราะว่า อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศดูมั่งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บล็อกอะเปิดไม่ได้แป๊บหนึ่งนะ ติด โอเคได้ละ ชึบชึบนี่ครับผม นี่เป็นบังกะโลที่สามารถชมวิวได้นะครับผม สวยงามมากเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ก็ที่เห็นฟ้าครึมๆก็ไม่ต้องตกใจนะผมเพิ่งเจอฝนตกไปเนาะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะระหว่างตลอดแนวนะผมเส้นทางของตุรกีริเวร่านะก็คือเส้นทางเลียบริมทะเลเนี่ยเขาก็มีที่พักหลายเมืองผมก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยว่าจะพักที่ไหนนะแล้วก็แล้วแต่แผนของเพื่อนๆว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะสำหรับพวกเราในวันนี้คืนนี้พวกเราเลือกที่จะพักที่นี่นะผมเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีทริปที่ต้องเดินทางต่อนะก็เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ อ่า cute <laughs> Like a day. ครับผมตอนนี้พวกเราก็แวะมารับประทานอาหารนะผมในร้านเล็กๆบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับผมบริเวณริมหาดที่เมืองดุมเล่นะนี่ชายหาดอย่างนี้เลยนะผมคือน่ารักมากอ่ะคือร้านนี้คือเขาแบบตกแต่งไว้ได้น่ารักมากแล้วก็บรรยากาศของที่หาดเนี้ยคือสวยมากนะครับผมเดี๋ยว พวกเราก็จะนั่งทานข้าวไปนะแล้วก็พาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศของหาดนี้กันนะ สุดยอดเลยสวยมากผมชอบมากเลยผมสำหรับหาดนี้นะ
It's a little bit rough out here these days. My heart just cannot catch a break. Honestly, you don't seem happy around me. I don't know how much more I could take. You drive me crazy, baby, and I hate it. We go round and round, can't seem to figure out what's going on lately. Tell me, baby, oh, if you wanna leave me now, go ahead and spit it out. If you wanna leave me now, go ahead and let me down. If you wanna, if you wanna leave me now, yeah. If you wanna, if you wanna leave me now, oh, I can't seem to get you out my head, but you let all the good parts drown out. Yeah, I'm spent. Can't take another second without knowing where you're going. Oh, you drive me Baby, and I hate it. We go round and round, can't seem to figure out what's going on lately. So tell me, baby, baby, if you wanna leave me now, go ahead and spit it out. If you wanna leave me now, go ahead and let me down. If you wanna, if you wanna leave me now, yeah. If you wanna, if you wanna leave me now, oh. If you wanna, if you wanna leave me now, yeah. If you wanna, if you wanna leave me now, oh.
ครับผมตอนนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะเลยจะขออนุญาตแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะผมคืออาหารที่บริเวณริมทะเลของที่ตุรกีเนี่ยครับเขาก็จะเน้นส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมสั่งลองสั่งสั่งดูหรือว่าอาจจะเป็นที่ผมชอบก็ได้นะก็คือจะเป็นปลาเผานะผมก็คือเขาจะเป็นปลาท้องถิ่นของนี่อย่าถามนะครับผมว่ามันคือปลาอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียก sea bass ทุกอย่างเลยผมก็โอเคตามนั้นแหละมันก็คือปลาท้องถิ่นแล้วกันแต่จริงๆหน้าตามันไม่เหมือนกันนะแต่ละร้านผมว่ามันมีความต่างกันนิดหน่อยเอาเป็นว่ามันก็คือปลาสดนะผมที่เขาจะไปเผาไป grill แบบย่างเกรียมๆหน่อยโรยกับเครื่องเทศแล้วก็เกลืออะไรของเขามาเนี่ยเครื่องเคียงของเขาเนี่ยผมว่าอร่อยมากนะสำหรับผมผมชอบนะส่วนตัวคือเขาจะย่างแบบหนังกรอบเนื้อนุ่มเนื้อเนี่ยยังฉ่ำมีความฉ่ำมีความจุยซี่นิดๆนะแต่ว่าหนังเนี่ยจะกรอบๆครับผมแล้วก็รสชาตินี่ออกเค็มๆเผ็ดๆมีกลิ่นเครื่องเทศหน่อยๆซึ่งถามผมเนี่ยคือผมชอบมากเลยนะผมคือถ้าใครมาแถวนี้นะบริเวณภาคใต้ของที่ประเทศตุรกีหรือว่าตุตุรกีริเวล่านะครับผมก็แนะนำให้มาลองทานอาหารทะเลนะผมว่าอาหารทะเลที่นี่ค่อนข้างอร่อยแล้วก็สดมากครับผมแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากผมก็โอเคเลยตัวหนึ่งตกประมาณสัก สี่ร้อยบาทอะไรประมาณนี้ผมว่าโอเคนะแล้วก็ อร่อยที่สำคัญคือที่ชอบคืออร่อยแล้วก็ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะวิวดีเพราะว่าติดริมทะเลนะผมตอนนี้ฮานะกำลัง enjoy กับ sky นะเพราะว่า sky pink นะผม <laughs> ท้องฟ้าตอนนี้เป็นสีชมพูเลยนะ ก็ ประสบการณ์นะผมการทานอาหารอ๋อแล้วนอกจากปลานะพวกเนื้อย่างพวกไก่ย่างอะไรพวกนี้เขาก็อร่อยนะเขาย่างจะใช้วิธีย่างแบบเดียวกันหรือที่เรียกว่า Turkish grill นะครับผมซึ่งผมชอบมากๆอร่อยพอแล้วนะพูดถึงเรื่องอาหารผมว่าพูดแทบทุกที่พูดแทบทุกร้านก็คือยืนยันคำเดิมว่าอาหารที่นี่อร่อยแทบทุกร้านที่พวกเราไปคืออร่อยมากผมไม่ได้แบบเออแค่กินได้ผมว่าอร่อยเลยส่วนตัวผมชอบแล้วหลายๆร้านเนี่ยเราก็อยากจะไปทานซ้ำนะแต่เรารู้สึกว่าโอเคมาแล้วต้องลองอะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วเราจะบอกว่าทุกร้านที่แวะทุกครั้งที่ไปรู้สึกเฮ้ยมันอร่อยกว่าเดิมมันอร่อยมากกว่าเดิมมันแปลกใหม่มากกว่าเดิมมีอะไรให้ลิ้มลองเยอะซึ่งผมรู้สึกว่า Turkish food เนี่ยครับผมมีเสน่ห์มากๆเลยสุดยอดพวกเราชอบนะ
You wanna
Huh?
you wanna eat inside?
Yeah, maybe inside. Get it? Hello. ชอบ
Look, so big.
เออ ครับผมก็ยังไม่อิ่มนะเมื่อกี้จริงๆไม่ใช่เหรอคือตอนที่เราพวกเราเลือกร้านอาหารนะเราเจอสองร้านที่น่าสนใจผมฮานาเขาบอกว่าแบบร้านนี้อร่อยนะ <laughs> แล้วก็คือแต่ว่าผมอยากนั่งริมหาดก็เลยไม่เป็นไรกินมันสองร้านเลยกันคือจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับผมคือทั้งวิธีทำของคุณพ่อนะคือที่ร้านเนี่ยครับผมเขามีลูกสาวเป็นเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วก็มีคุณพ่อเป็นเชฟนะครับผมคือ พ่อแกเท่มากเลยลีลาในการทำของอาหารของเขานะคือเท่มากเลยแล้วก็ลูกสาวพูดภาษาอังกฤษดีมากเก่งมากผมคือแบบ perfect อะอร่อยอาหารก็อร่อยอร่อยไหม
อะไรค่ะ
<laughs> อร่อยจนผมอยากจะเอาไปเปิดที่เมืองไทยมากเลยนะผมเพิ่งรู้นะครับว่าเคบับเนี่ยมันมีแบบเป็นข้าวด้วยนะเออกินกับข้าวแล้วมันอร่อยอ่ะผมเคยเห็นแต่แบบ wrap เนาะแต่แบบ wrap ไม่อร่อยเลย <laughs> สำหรับผมนะแต่พอแบบข้าวนี่คืออร่อยชอบมากก็แนะนำครับผมถ้าใครที่มาพักที่เมืองเดมเร่นะแวะมาลอง wrap ร้านนี้อร่อยมากสุดยอด ครับผมก็สำหรับในค่ำคืนนี้นะ พวกเราก็จะขออนุญาตส่งท้ายไปด้วยบรรยากาศการดื่มด่ำของพวกเราณบริเวณหน้าห้องพักของพวกเรานะ คำไป ผ่านไปอีกหนึ่งวันสนุกๆสำหรับที่ Turkish Riviera นะยังครับยังไม่หมดนะ ในตอนหน้านั้นพวกเราจะพาเพื่อนๆไปชมอีกมุมหนึ่งของเส้นทาง Turkish Riviera กันนะ เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลย ครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางของพวกเราก็ช่วยกด subscribe like แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ เอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะ บ๊ายบาย
God, I want you. I feel so good.